นี่ค่ะ แซ่บ เอาพริก มะพร้าวหอมๆ ค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็จะมาเฮ็ดลาบสุกนะคะ มื้อนี้เฮาก็ได้เนื้อละ เนื้อนะคะ เฮาก็เอาเนื้อมาลวนค่ะ มาลวนจนสุกนะคะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็สิมาปรุงให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่นะคะ ปรุงลาบสุก พอดีอันพี่ๆ FC เพิ่นว่า อันเฮ็ดสุกๆ ให้เบิ่งแหน่โอ๋เอ๋ เพิ่นว่า ค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็จัดให้ค่ะ มื้อนี้กินสุกค่ะ มื้อนี้ บางคนเพิ่นก็บ่กินดิบเนาะค่ะ อันดับแรกเฮาก็ใส่ผงนัวเฮานี่ล่ะค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เฮาก็บ่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็แล้วแต่เฮาจะมักนะ พริกผงเฮาเนี่ยค่ะ ใส่เลยค่ะ เผ็ดเฮาก็ใส่อันนี้เลย แล้วข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่ก็ใส่หลายเติบเด้อค่ะ จะหอมๆ แล้วก็บักนาวค่ะ นาวบีบใส่ นี่ก็สิมักส้มๆ แหน่ก็บีบใส่ แล้วก็บีค่ะ บีขมๆ ไผมักขมก็ใส่หลายๆ เลยค่ะ ก็มาคนค่ะ คน หอมคักค่ะพี่น้อง ชิมค่ะ ว่าอยู่ลืมหยัง ลืมน้ำปลาค่ะ ความนัว ใส่น้ำปลาลงไป คน แซ่บแล้วค่ะ นี่เฮาก็มีผักอันหอมรวมเลยค่ะ เฮาก็ใส่ลงไปเลย หอมคัก เฮาก็คน คน คนให้มันเข้ากัน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ได้ลาบสุกค่ะ พอดีพี่ๆ FC เพิ่นว่า กินสุกๆ ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าค่ะ โอ๋เอ๋ก็เลยได้ลาบสุกมาเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็สิมากินให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้เฮาก็มีผักกับแกล้มที่ขาดบ่ได้ค่ะ คือมะระขี้นกค่ะ กับพริก มีพริก แล้วก็ผัก ก็มีโหระพาแหน่ คุณเลิศแหน่ ถั่ว แล้วก็แตงเนาะค่ะ ก็บ่ได้เอาขึ้นมาโชว์ อันนี้ผัก มามาค่ะ แซ่บๆ กับโอ๋เอ๋ค่ะมื้อนี้ ก็มีข้าวเหนียวคือเก่าเนาะค่ะ คำแรกคำใหญ่ตาสวดคือเก่าล่ะค่ะ สไตล์โอ๋เอ๋ กินสุกๆ เพิ่นว่า กินสุกๆ แหน่จักมื้อแหน่เพิ่นว่า นี่ค่ะ แซ่บ เอาพริก โหระพาหอมๆ ก็ขอโทษขออภัยนิดเด้อค่ะ ก็สิเสียงดังแหน่นิดนึง แซ่บครับ พี่น้องได้หยังน้อค่ะ ขอแล้ว แต่มากินพร้อมโอ๋เอ๋เด้อค่ะ แซ่บคัก เอาไปวะ คำตาสวดเลยนะ หุงจำ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เสียงรถ เสียงรถ เสียงอันแถวบ้านมันเฮ็ดงานเนาะค่ะ เสียงดังป่องป่องป่องอยู่ ขอโทษด้วยค่ะ จำ ได้ครับ ก็ขอขอบคุณแม่ตุ๊กด้วยค่ะ เพิ่นขายเนื้อนะคะ โอ๋เอ๋ไปซื้อมันก็แถมค่ะ เขียงเนื้อทางเข้าบ้านโอ๋เอ๋นะคะ จ้ะ เนื้อสดๆ กินสุกก็เป็นอยู่เด้อค่ะ โอ๋เอ๋ หรือว่าเห็นกินแต่ดิบปัจจุบัน ของแซ่บมันขึ้นอยู่กับคนมักเนาะค่ะ มะระอีกสักหน่วยค่ะ แซ่บแฮงคักมื้อนี้ <coughs> เอ้ย ปรุงเป็นตำ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็กินได้ส่ำนี้ค่ะ อู้ แซ่บแฮงหลายค่ะมื้อนี้ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ